สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam และ Facebook ทุกคนนะคะ วันนี้เกดก็จะมีเวลามารีวิวในส่วนของ Bevite cream ที่เกดใช้เป็นประจำทุกวันใช่ปะว่ามันดียังไง ก็จะมารีวิววิธีการใช้ให้ดู เพราะทุกคนถามมาว่าใช้ยังไงมันถูกต้องใช้ยังไงเราจะเห็นผล ก็วันนี้จะมารีวิวในส่วนของตัวนี้นะคะเขาเรียก Aura White Aura White จะช่วยทำให้ผิวหน้าเราอุ้มน้ำได้ดีทำให้รูขุมขนเล็กลง ผิวหน้ากระชับลง จะทำให้คือมันเลิศอะมันเป็นครีมบำรุงที่เลิศมากนะในความรู้สึกของเกดนะแต่ตอนนี้ว่าดีมาก ก็ตัวนี้จะมารีวิว ให้ดูกันสดๆเลย ก็นี่คือ เนื้อครีมก็จะเป็นลักษณะนี้เป็นออกสีเหลืองหน่อยนิดนึงสีครีมอะสีเหลืองครีมครีมเนี่ยก็ทากันไปเลย ให้ทั่วบริเวณใบหน้านะ ทาให้ทั่ว และลำคออย่าลืมลำคอนะจ๊ะ เพราะบางคนทาครีมแล้วลืมลำคอทุกทีเลย เดี๋ยวหน้าขาวคอดำไม่ได้นะจ๊ะสาวๆ ก็ ลูบกันเข้าไป ลูบให้ทั่วบริเวณใบหน้านะ จะมีปัญหาแค่เรื่องกระแหละที่แบบว่ายังอยากให้มันจางลง เพราะว่า กระมันไม่หายนะ เน้นทุกครั้งและทุกคลิปเลยที่บอกว่ามารีวิวให้ดูว่ากระเนี่ยจะไม่หาย เพราะว่าจะถามหมอมาแล้ว เขาบอกว่ากระหายยากไม่ค่อยหายหรอก แต่จางลงอ่ะจาง แต่ถ้าเราไม่ดูแลรักษามันก็จะขึ้นมาอีกได้ อ่ะ ก็จะประมาณนี้ ตัวนี้ก็คือในส่วนของ Aura White แล้วก็มีอีกตัวแต่เป็นทากลางคืน ทากลางคืนก็จะเป็นตัวนี้นะคะ เป็น Double White Double White นี่จะช่วยให้หน้าขาวแล้วก็ลดเลือนจุดด่างดำที่มีบนใบหน้าเรา ก็พวกรอยสิวรอยอ่าพวกฝ้า แล้วก็พวกจุดด่างดำที่อยู่บริเวณใบหน้า เนื้อครีมก็จะเป็นลักษณะ ประมาณนี้ เนื้อครีมเป็นสีขาวข้นนะคะ ก็ตอนนี้จะทาไม่ได้ เราก็จะทาแบบถ้าเป็นกลางคืนเราก็จะทาตัวนี้ Aura White แล้วก็ Double White ควบคู่กันนะ ทุกวันทุกคืนก็จะทำให้ผิวหน้าเรากระจ่างใสได้เร็ว ตัวนี้จริงๆอ่ะตัวนี้มันมีสองขนาดนะ ก็จะมีตัวนี้ ตัวนี้เป็นขนาดเล็กจิ๋วแต่แจ๋วนะจ๊ะ ตัวนี้เป็นขนาดใหญ่อะ โอเค ก็ ส่วนกลางวันเนาะ เราทา Aura White ไปแล้วใช่ป่ะ แล้วก็ตามด้วยตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้เป็น Sunscreen เอส พี เอฟ หกสิบ เป็นเนื้อครีมที่แบบ อืม บอกเลยว่า มันเลิศมากอะตัวเอง เนื้อครีมสุดยอดเลย ก็จะมีตัวนี้ แต่ตัวนี้เป็น อ่า ตัวขายไม่ใช่ตัวใช้ เดี๋ยวนะ ขอหาแป๊บหนึ่ง ขอหาแป๊บหนึ่ง อ่าโอเคเจอละ ตัวนี้ที่เกดใช้อยู่ มาให้ดูกันชัดๆว่าใช้จริงไม่ใช้ดูดิเหลือแค่นี้เองอะจะหมดแล้ว แต่ใช้ได้นานนะเกดใช้อยู่ประมาณสามเดือนอะ เราก็ทาไปให้ทั่วบริเวณใบหน้า และลำคอเหมือนเดิม นะ ก็ทาคือแตะไม่เยอะนะ เพราะว่ามันเป็นเนื้อครีมที่ละเอียดแล้วก็ ละเอียดมากอะ ไม่ทำให้อุดตันนะจ๊ะ จะไม่ทำให้เกิดสิวอุดตัน เพราะว่าเนื้อครีมมันบางและละเอียดมาก นะแล้วก็ลูบให้ทั่วลำคอเรา ลูบให้ทั่วลำคอ คือลูบให้ทั่ว คือบริเวณใต้ตาก็ทาได้นะ เพราะว่าครีมของเราทุกตัวผลิตจาก มีส่วนผสมผลิตจากธรรมชาติ ไม่มีสาร ที่ทำให้เกิดการระคายเคือง Bevite cream เขารับประกันนะจ๊ะ ถ้าใครแพ้ เราก็ยินดี อ่าเคลม รับเคลมครีม แล้วก็คืนเงินให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม เกิดมีใครมีอาการอาการแพ้นะ แต่ว่าต้องอยู่ในช่วงเวลา เจ็ด วันนะจ๊ะ พอซื้อไปใช้ เจ็ด วัน จริงๆ แล้วคนเราใช้แค่ สองสาม วันก็รู้แล้วนะว่าตัวเองแพ้ไม่แพ้ ก็แต่ของเกดรับคือ เจ็ด วัน ก็คือถ้าแพ้สามารถส่งกลับมาเปลี่ยนกับเกดได้ แล้วก็การันตีเพิ่มอีกว่า ไม่สวยไม่ใสยินดีคืนเงินอ่า เพราะว่าเกดได้บอกลูกค้าทุกคนไปแล้วว่า ถ้าใช้แล้วไม่สวยไม่ใสยินดีคืนเงินนะจ๊ะ เพราะว่าการันตีได้ว่าคุณใช้แล้วคุณจะติดใจ จะต้องกลับมาซื้อเซ็ตใหญ่แน่นอน อ่าในส่วนของหน้าก็หมดไป แล้วก็จะมาแนะนำว่ามันมีอะไรบ้างในส่วนของ Bevite cream อันนี้เลยเป็นสบู่คอลลาเจน นาโนคอลลาเจน soft ตัวนี้ สบู่ ตัวนี้จะช่วยให้อ่ามีส่วนผสมของกาวเครือบอกก่อนว่ามีส่วนผสมของกาวเครือกาวเครือก็จะช่วยให้เรื่องของกระชับเต่งตึง สามารถเอามันนวดหน้าอกได้อ่ะเออหน้าอกเราก็จะได้เต่งตึงนะจ๊ะสาวๆ ก็จะมีในส่วนของตัวนี้ แล้วก็ ออร่า อ่า Double White Double White มีตัวนี้นะสองตัวนี้ที่ขายอยู่ ออร่า Double White แล้วก็ ส่วนของ sunscreen ตัวนี้สำหรับทาหน้านะจ๊ะ แล้วก็ในส่วนของ อ่าตัว คิว เท็น ลืม ตัวนี้เป็น คิว เท็น เหมาะสำหรับสาวอายุ สามสิบ up สำหรับผู้ที่มีริ้วรอย ช่วยลดริ้วรอย เจ็ด ประการเลยนะ ตัวเองก็พวก